กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องแชร์เดลพีนะครับทุกคน อืมวันนี้จะมารีวิวตัวละครทั้งหมดใน map เอาอะไรเนี่ย ใน map ใน map นี้เลยนะครับ ทุกคนเนี่ยผมขึ้นให้ตามนี้เลยเออ อืมผมจำชื่อไม่ได้ ครับทุกคนมา ตัวแรกนะครับ ทุกคนจะเป็นฮีบานนะครับทุกคน ซึ่งจะมีท่าต่อยนะครับ ที่รุนแรงมาก นี่ ท่าแรกนะครับ ทุกคนเป็นการปล่อยไฟปึ้งปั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 งปึ้งปึ้ง กดระเบิดไม่ได้แฮะปังปังแล้วก็เป็นการน่าจะบินเหรอ บินยังไงวะ บินไม่ได้เฉยฮะ แล้วก็ท่าที่สองนะครับ ทุกคน อืม เป็นการสร้างในรอบตัว อืม อ๋อทุกคน ผมเพิ่งสังเกตกระทา ถ้ากระทามันเต็มเนี่ย มันน่าจะโหดขึ้นหรือเปล่า นี่ รอกระทาเต็ม อืม นานจัง นี่ไงเต็มแล้ว นี่ไงโอ้โห แล้วเนี่ยบินยังไงก่อนเนี่ย มันบินยังไงอ่ะ มันบินยังไงทุกคนก็มีแค่นี้ครับทุกคน มา ตัวถัดไปก็คือ อืม accelerate อืม ซึ่งท่าแรกนะครับ ทุกคนจะเป็นการบิน เอ้ยไม่ใช่ จะจะเป็นการวิ่งเร็ว แล้วก็ท่าที่สองนะครับ ทุกคน จะเป็นงานสวมหน้ากาก อืม ซึ่งวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่า วิ่งเร็วขึ้นแหละ อืม แล้วก็มีต่อยเสริมมาด้วย นี่ไง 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 อืม ต่อไป ท่าที่ เอ้ย ตัวละครที่สามนี่ไง ไอหมาน้อย อืม อืม โอ้โห นี่มันหมาห้าวชัดๆเลย ปัง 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 ทุกคนผมชอบเกมนี้อย่างหนึ่งก็คือ ท่าต่อยมันเฟี้ยวฟ้าวมันแล้วก็กรีมาก อืม มีท่าเดียวนะครับทุกคนเป็นท่าฟัน อืม ท่าหมาบ้า ต่อไปตัวที่ตัวที่สี่ ตัวนี้เอ่ยเรียหัวเพชร อืม มีท่าเดียวอีกแล้ว นี่ไงเป็นการฟันธรรมดาแล้วก็นี่ ยิงน้ำแข็ง แล้วท่าที่ท่าที่สองคือ นี่ไง ทุบค้อนมีแค่นี้เลย อืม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  ต่อไปตัวที่ห้า ตัวที่ห้าตัวที่ห้าอะไรอ่ะ นี่มันบักจิ๋ว นี่นะครับบักจิ๋ว นี่ไงมีท่าเดียวอีกแล้ว เออ คืออะไรเอ่ยอ่ะ มันคืออะไรนี่ สวยแล้วไงทุกคนกดจะเป็น โอ้โห โอ้เนี่ยเนี่ยทุกคนผมเสกอะไรมาเนี่ย โอ้อะไรวะ ผมเสกอะไรมาไม่รู้ โอ้โหอะไรอะไรมันคือเอ้ยมันตายเหรอ โอ้อ้าว ปู้ ทุกคนเหมือนกระสุนปืนเลยอ่ะ เสกได้ไม่อั้นเลยเหรอ ทุบปัง ทุกคน ทุกคน ทุกคนว่าถ้าเรากดทิกเนี่ยจะเป็นการเสกนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้จะเป็นการพังรถเออ อืม ต่อไปตัวที่หก นี่ไงตัวที่หกคือโฟอาร์มนี่ไงโฟอาร์ม ดูก่อนเนาะ มีท่าเดียวนะครับ ทุกคนท่าปาก้อนหิน เฮ้ย เฮ้ย ผมจะขึ้นนันโบ ปังปังปัง แล้วก็ตัวที่เท่าไหร่นะ ผมลืมแล้วอ้าว อ๋อ สงสัยต้องนี่ไง ตัวที่ตัวที่เจ็ดนะครับ นี่ไง อืม บินแต่บินไม่ขึ้นนะโอ้ แล้วก็มี เอ้ย มี มีสองท่าทุกคน มีสองท่า นี่ไงพ่นน้ำลายอ่ะ อืม มีแค่นี้อ่ะ ต่อไปตัวที่แปดนะครับ ทุกคน นี่ไง ตัวที่แปด คือไอ้ปลาหน่อย มันมีน้ำไหมทุกคน ผมจะลองว่ายน้ำดู เนี่ย มีท่าเดียวท่าควรเหมือน เหมือนตัวหมาเมื่อกี้ เหมือนไวบิบเมื่อกี้นะทุกคน นี่ไง ไอ้ชื่ออะไรนะผมลืมแหละ ชื่อไวมัดหรือเปล่าวะ เอ้ย เฮ้ยมันว่าไวมัดไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวทุกคนมา เดี๋ยวตัวที่ ตัวที่เก้ามาทุกคนตัวที่เก้า ตัวที่เก้าคือ น่าจะอัปเกรดนะถ้าผมจำไม่ผิด อืม โอ้ย ติด ติดเสาติดเดี๋ยวกด เนี่ยท่าแรกบินเลยอ่ะ อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ อ๋อ ทุกคน อันนี้ล่องหน แล้วนี่บิน อืม อัปเกรด นี่ไง อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ มันคืออะไรนี่ มันคืออะไรนี่ นี่ไง อัปเกรดห้าวไง อย่า อย่าบอกใคร เอ้ยทุกคน ผมกดอะไรไปไม่รู้นะ แต่เหมือนจะมีท่ายิงอย่างเดียว มีแค่ลำแสงมีค่าดวงตา อืม มีแค่นี้ ตัวแคนนอนโบ โอ้ย ทุกคนดูแคนนอนโบ อืม เหลี่ยม โอ้โห ท่าแรก โอ้โห อะไร โอ้โห ทุกคนดู นี่มันไวกว่า Accelerate อีก เอ้ย ผมเหมือนผมเจออะไรเอ่ย นี่ไง อยากรุ่นสายเป่าไอ้น้อง เนี่ย นี่ไง นี่ไง ปังปัง หมัดโคตรแรงอ่ะ อืม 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 นี่ไง ผมห้าวครับ ผมห้าว สองนี่เลย ไวไว ใช่เปล่าวะ เอ้า skill หาย โอ้ มันมีแค่เนี้ยทุกคน เออ ไวไว กี่เลย เออ เลยง่วงๆหน่อยนะครับ เนี่ยทุกคน ท่าแรกนะครับ ทุกคนของ เออ ดิโต้นะครับ การแยกร่าง แยกร่างได้ตัวเดียวนะครับ ทุกคน แล้วก็นี่มันมีการระเบิดด้วย นี่ไง แล้วก็สลับเปลี่ยนที่ได้ด้วย เออ มันเท่เนาะ โอ้ ดิโต้ดิโต้จัดการมันดิโต้ เออไอ้ดิโต้จัดการมัน โอ้ไปแล้วโอ้โหดิโต้วิ่งช้านิดนึง ตัวที่สี่คือนี่ไงบักจิ๋ว ท่าแรกนะครับปล่อยลำแสงอะไรไม่รู้ นี่มันลำแสงไฟฟ้า นี่ อืม มีท่ามีเอ้ยมีสองท่านะครับทุกคนท่าบินเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจนะครับมันมันมันบินยากมาก บินยังไงไม่รู้ เนี่ยทดสอบหน่อย ท่าที่ ท่าที่สามก็ปล่อยลำแสงเหมือนเดิม เพื่อนแล้วครับเนี่ยโอ้โห ต่อไปเดี๋ยว เดี๋ยวดูนี้ทุกคนนี่นะครับตัวที่สิบห้าเป็น อัพชักเออทุกคน ท่าแรกนะครับทุกคนมีท่าเดียวกิน แล้วก็ปล่อยนี่ไงเฟียวด้วย เฮ้ยท่าเท่นะเนี่ยทุกคนแต่ตัวแต่ตัวใหญ่ ต้องตัวเล็กไม่ใช่หรอ นี่ไง ไม่ไม่มี skill โอ้โหเท่อย่างเดียว เลยเลมอนเฮดมานี่ อยากอยากโดนป่ะไอ้น้อง อืมอืมอืมทีเดียวตาย มีท่าเดียว มีท่าเดียวนะครับยิงลำแสงพิฆาตดวงตา นี่ คืออะไรวะผมลืมชื่ออีกแล้วเวนวูฟ เวนวูฟไว ไวเวนวูฟหรือเปล่าผมลืมแล้วทุกคนท่าแรกครับทุกคนคำราม ท่าที่สองข่วนเอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อืมมีแค่นี้นี่ตัวที่สิบแปด ท่าแรกนะครับทุกคนโอ้โหเหมือนเอาเอาอะไร ขึ้นข้างบนมีท่าเดียว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน ถึงไม่ท่าเดียวแต่ว่ามันกดได้หลาย skill อ่ะ นี่ไงนี่ไงทำอะไรมันทำอะไรไม่รู้ ขอร้องหน่อยครับขอร้องหน่อยลอง skill หน่อย มันนี่มันนี่ อยากโดนหนออยากโดนหนอนี่ไงนี่ไง นี่ไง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  damage โคตรแรงอ่ะ อืมต่อไปนะครับ ตัวที่สิบ สิบเก้าแหละทุกคนเออ ผมขึ้นให้ตามนี้แล้วกันผมดูชื่ออะไรโอ้โหหัวโคตรใหญ่ skill หาย มีสองท่านะครับแต่ skill หาย skill หนึ่งท่าแรกนี่ไง ต่อไปนะครับตัวสุดท้ายตัวที่ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า นี่คือนี่ไงทุกคน นี่จะมีท่าเดียวนะครับทุกคนปล่อยลำปล่อยลำแสง มีท่าเดียว ต่อไปนะครับทุกคนจะเป็นเกวน ครึ่งเกวนเนี่ยปล่อยได้อย่างเดียวไม่ไม่มีเวทมนต์ต่อไปนะครับทุกคนปู่แม็ก ซึ่งปู่แม็กร่างธรรมดาเนี่ยมันจะมีอะไรไม่รู้คืออะไรเนี่ย อ๋อทุกคน นี่มันนี่มันชุด อืม แล้วก็แล้วก็มีเอาไว้ แล้วก็มีลูกกระสุนยิง อืมเลิกเลิกถือก่อน เนี่ยยิงไม่ได้ ปู่แม็กมีแค่นี้นะครับ ต่อไปนี่เควิน เควินเนี่ยร่างธรรมดาจะมีแค่นี้นะครับ จะมีต่อยกับแปลงร่าง แปลงร่างอันแรกเนี่ยจะเป็นนี่เลย จะเป็นฮีปาร์อย่างเดียว นี่ไง ปล่อยลำแสงไม่ได้ โอ้ ปล่อยไฟไม่ได้ดิ ต่อไปนะครับ ทุกคนจะเป็นโฟอาร์ม ซึ่งจะมีท่าเดียวต่อย ต่อย ต่อยรัวๆต่อไปนะครับ นี่ไงเควิน ต่อไปนะครับจะเป็นนี่เลยร่างผสมท่าแรกนะครับ ทุกคน จะเป็นของ เอ่อไดมอนด์เฮดนะครับ นี่ไงปล่อยเลยปล่อยเลย เนี่ย ซึ่งท่าก็เคยเห็นมาแล้ว แล้วก็นี่นะครับ ท่าที่สอง คือเป็นของฮีบาร์นะครับ ท่านี้นี่ไวมัดเลย ต่อไปท่านี้นะครับ เนี่ยเป็นท่าวิ่งไว เป็นท่าวิ่งของ Accelerate มีแค่นี้นะครับสำหรับเควินต่อไปนี่ เออมันชื่ออะไรวะทุกคนผมลืมชื่อ ผมลืมชื่อมัน ซึ่งมันก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกคน มันแปลงร่างไม่ได้ด้วยซ้ำไปเนี่ย โอ้ยนี่แปลงร่างได้ทุกคน นี่ไง ซึ่งอันนี้มันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ มันแค่เปลี่ยน ตัวละครให้มันเท่เฉยต่อไปนี่ครับ ทุกคน อันตมาเลยเป็นภาค Ultimate อะไรอ่ะ เอาทุกคนหน้าหาย เอ้าหน้าหายนี่ เอ้าหน้าหายไปไหน อ๋อ โอ้ โอ้ยหนอโอ้ยหนอ ซึ่งมันจะมีนาฬิกาเพิ่มมาใหม่นะครับ คืออันนี้เลย นี่ แปลงร่างเลย นี่ไง ท่าแรกนะครับ อือเป็นเอาถอยวันรอบตัว มีแค่นี้เลย มา ท่าที่ต่อไปตัวที่สองดิท่าอะไรวะ ตัวที่สองนะครับ เอ็กโคเอ็กโค ท่าแรกนะ เป็นการตะโกน อืม มีระเบิดอะไรไม่รู้ แล้วก็ เฮ้ยทุกคนดูมันมีมันมีตะโกนสองอันเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยทุกคนหนีแยกร่าง แยกร่างโอ้ทุกคน ทุกคนรู้มันแยกมันแยกร่างได้สามคนโอ้โคตรเกรียนอะ เกรียนปะล่ะเกรียนจัดจัด ปล่อยน้ำแสงไม่ได้เฮ้ย ก็มีนี่แค่นี้นะครับสำหรับเอ็กโคเอ็กโคต่อไปตัวที่สามนี่ไง Spider Monkey ท่าแรกนะครับ อะไรอะเป็นการโหนใยหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับทุกคนโหนใยมีท่าเดียว นี่ไงโหนใยใหม่นี่ไงเฟี้ยวจัด นี่ไงสไปเดอร์แมนอะสไปเดอร์แมนอะ นี่สไปเดอร์แมน พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนต่อไปนะครับ ตัวที่สี่ ตัวที่สี่นี่ ตัวที่สี่คือ โฟอาร์ม เอ้ยเออใช่ตัวที่สี่คือโฟอาร์มเอ้ยไม่ใช่นี่ทุกคน มันคือ เอ่อผมลืมชื่ออีกแล้วมันชื่ออะไรล่ะ ฮิวมังกาซอเออใช่ใช่ทุกคน ก็ฮิวมังกาซอมีท่าเดียวนะครับ ต่อยอย่างเดียวต่อไปตัวที่ห้า เป็นกรุ๊ป มีท่าเดียวเอ้ยมีท่ามีกี่ท่ามีท่าเดียวนะครับ นี่ท่าแรกเอ้ยท่าเดียวปล่อยอันนี้ เหมือนน้ำมูก นี่แค่นี้เลย ต่อไปนี่ครับตัวที่ตัวที่อะไรวะ สามสี่ห้าหกตัวที่หกนะครับจะเป็นโคม่าสโตนท่าแรก ปล่อย ปล่อยลำแสงใส่ลุงมีท่าสองไหมไม่มีนะครับมีแค่เดียว มีแค่นี้ต่อไป ตัวที่หก ตัวที่หกนี่ครับบิ๊กชิว ท่าแรกบิน โอ้โหโอ้โห เฮ้ยทุกคนนี่มันท่าแรกบินใช่ปะ ใช่ทุกคนบิน อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ทุกคนเป็นการใส่ปีกใส่ทำไมก็ไม่รู้ ต่อไปนี่นะครับมีท่าที่สาม ปืน ท่าที่สี่ก็ปืน แล้วก็ท่าที่ห้านะครับปืนเหมือนเดิมแต่ปืนน้ำแข็งเหรอ มีแค่นี้นะครับสำหรับบี้ต่อไปตัวที่ตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ดคือเจ็ตเลนนะครับทุกคนอืม ท่าแรกนะมีท่าเดียวเลยบิน เอ้ย บินแล้วก็ปล่อยลำแสง อืม ต่อไปนะครับตัวที่แปด ตัวที่แปดเลด เลด นี่แปลงร่าง อ้าวเฮ้ย อ๋อทุกคนผมรู้แล้ว เลดมันยังไม่มีนะ อ๋อทุกคน มันมีถึงแค่อันนี้นะเจ็ตเลนเลดยังไม่มี อันนี้ก็ยังไม่มีเอเลี่ยนเอ็กยังไม่มี นี่ไงเอ้ยทุกคนเอ้า เฮ้ยผมงงแล้วเนี่ย สงสัยมันแปลงร่างได้แค่บางตัวทุกคน นี่ เลดแปลงร่างไม่ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็แปลงร่างไม่ได้ส่วนไอเอเลี่ยนเอ็กเติมอันนี้แปลงร่างได้ เนี่ยทุกคนอืมท่าแรก ท่าแรกอะไรเนี่ย ท่าแรกแล้วไม่รู้นะครับ ฟุบฟุบฟุบ ท่าที่สอง เฮ้ย ท่าที่สองนี่ไงอะไรไม่รู้ท่าท่าที่สาม ถุงมือ ถุงมือเออเออท่าท่าท่านี้นะครับนี่ไงทานอสท่านี้อ่ะ ใช้เอ้ยทุกคนมันมันใช้ได้ท่าเดียวอ่ะ มีทำไมเนี่ย ต่อไปนะครับนี่ ตัวนี้กดกดได้เปล่า อุ้ย ใช้ได้อ่ะ นี่มันนี่มันแคนนอนโบใช่ไหมเนี่ย นี่มันแคนนอนโบฉบับอ้วนขึ้น โอ้ ทุกคนมีแค่นี้หรือเปล่า มีอีกนะครับ เฮ้ยทุกคน นี่มันนี่มันของเก่านี่หว่าต่อไปนะครับทุกคนตัวต่อไป จะเป็นนี่เลย เออ ชื่ออะไรวะ ลืมชื่ออีกแล้ว เออ อืมชื่ออะไรวะทุกคน เออ เฮ้ยผมลืมชื่อ ผมลืมชื่อ ผมลืมชื่อ ผมลืมชื่อท่าแรกนะครับ ทุกคน นี่ระเบิดมานา จะเป็นการปล่อยอันนี้เลยนะ ไอ้ม่วงๆท่านี้นะครับ ทุกคนจะเป็นการ นี่ไงสร้างมานาอยู่รอบตัว นี่ไงออกได้ด้วย ต่อไปนะครับ เควิน ท่าแรกนะครับ ทุกคนจะเป็นการเคลือบนี่ตรงมือเลย ซึ่งจึงจะมีแค่ท่าแปลงร่างก็ท่าต่อย ซึ่งมันไม่ช่วยอะไรเลย ความเท่อย่างเดียว นี่นะครับร่างที่สองนี่ไงเคลือบทั้งตัวร่างที่สาม เคลือบเคลือบหินหรือเปล่า เฮ้ยทำไมหน้าคลิปมันเปลี่ยนไป ต่อไปนี่นะครับ ทุกคนนี่เอาท่าเดิมนี่อันนี้อันนี้นี่นี่ นี่ไงไม้เหรอ นี่ครับร่างร่างสุดท้ายแต่แต่เหมือนท้ายสุด เออก็ท้ายสุดนี่แหละเออนี่ไงต่อยต่อยต่อย ซึ่งผมจะบอกนะครับว่าไอ้นี่เนี่ย มันมี ultimate อยู่นะ นี่ไง ultimate แต่ว่ามันยังไม่มีเข้ามา แล้วก็นี่นะครับ ทุกคนนี่ อันนี้นะครับจะเป็นร่าง เออร่างใน เบนเทน อะไรวะทุกคนผมลืมชื่ออีกแล้ว มันเบนเทน ในอันเนี้ย นี่นะครับ นี่เบนเทนนี่เหมือนกัน นี่ มีแค่หมัดอย่างเดียว แล้วก็ท่านี้นะครับ นี่ไอตัวไอตัวนี้มี skill อยู่ผมจำได้ นี่ไงเอ้า ไม่มี skill เออมีแค่นี้นะครับ ทุกคน นี่ไง เนี่ยก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย